เลาะหน่อยเลาะหน่อย เลาะมันสวยๆหน่อย
ครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองหั่นกัน
สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการอร่อยอันตรายครับผม วันนี้อยากกินหมูกรอบครับจะเป็นชาชูหรือชาบูก็ไม่รู้ ก็อยากกินนะหมูกรอบ ทอดน้ำปลาไม่ใช่หมูกรอบเลยนะ หมูกรอบก็หมูกรอบนั่นแหละ สองชิ้น ดู ตอนนี้เราก็อยู่กับครัวอาจารย์มานะครับมาใส่ที่ทำเมนูเดี๋ยวน้ำเดือดเราจะใส่นี่ลงไป อะไรใส่เกลือหน่อย
นี่ละ
หน่อยเอาเค็มๆหน่อยเอาพอ ฝาหน่อย ก็น้อ
อืม
เหมือนต้มยำยังไงเนาะ กินได้ หมูกรอบนะแน่ใจ แน่ใจมันจะเป็นหมูกรอบใช่ป่ะ นี่หนม สวยงามปิดฝา ว้าไม่ใช่ นี่ ร้อย ว้าวตอนนี้ก็ได้ประมาณเวลาประมาณ2 ชั่วโมงตุ๋นมา โอ้ โห ดู มันจะกรอบป่ะไม่รู้ ลองดู อ้าวดูนี่ นี่เนื้อ เราจะมาลองจิ้มดูคลิปผมมาแหละมาทำตามเขา
เอาชิ้นหมูมาทำวะ
นี่
ชิ้นหมูเดี๋ยวไปหั่นทำน้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มป่ะ
จิ้มดิ
จิ้มก่อนจิ้มก่อน
ให้มีนมนะ เป็นนมป่ะ
เราก็เอาน้ำส้มสายชูนะครับราดไปทั่ว นี่ลักจากบ้านมาเนี่ย จะเปรี้ยวไหม
อ๋อ ขา แต่ลื่นลงมาก็ไม่ต้องกินนะ
ขนาดรอหมูกรอบ
กินข้าวรอก่อน
กินข้าวร้อนก่อนครับ วันนี้ก็มีเมนู หมูสามชั้นเรา แบ่งมากินแล้วปลาทอดแล้วก็ยำปลาตะป่อนแน่เลยเนี่ย
ยำหัวปี
หลังจากตากแดดมานะครับ เป็นเวลานานพอสมควร ถึงเวลาทอดแล้วครับเราจะลองทอด เดี๋ยวให้จานบีเขารับช่วงต่อ
มาครับ ก่อนที่จะทอดนะครับ เราต้องมาบั้งก่อน หั่นเป็นสัดส่วนก่อนเอานี่ก่อนให้มันสวยๆหน่อย
อันนี้มีป่ะ เฮ้ย ไม่อร่อยไม่อร่อย
เรา
ไม่อร่อย
พริกกระเทียม
ไอ้สังฆทานนะ
เกลือทองยิบ
บอกอาจารย์เลย
น้ำตาลเคี่ยวน้ำตาลปี๊บ หยิบลงเลย ใส่วัตถุดิบครบแล้วครับผม
พี่เตยพี่เตยเอง
แล้วครับน้ำจิ้มวันนี้ มา
เฮ้ย มึงไปเอามาจากไหนเนี่ย ฮะ เอามาจากไหนเนี่ย จากนี้ใครไม่มีใครพูดกันเลยตรงเนี้ย
สูตรใครสูตรมัน
โอ้มึงเน่
อะไรนะยี่ห้ออะไร
ใส่แล้วเนี่ยเอานั่นนี่
แทบไหนอ่ะ
แล้วจะโยนไปเบื้องนั้นไม่ได้
ข้างนั่งเข้า
เอา โอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยโดนแตก
มันจะกระเด็นน่ะ
ยังมันต้องทอดให้เรื่องอ่ะ
ให้ล่นเลยโอ้โห ชิ้นต่อไป
ชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกนะครับชิ้นแรก
มาชิ้นที่สอง
กรอบฟันแตกอะ
เอานั่งลงเลย เอานั่งลงนั่งลง
ภาพยนตร์เนี่ย
ยักษ์ตองเทอะพี่ชัยตอง10อะ เทหมดหน้าตักเลยพี่ชัย
มา
ไป
อันนี้กรอบ
มาแล้วเอารอยที่สองครับผม
ทีแรกอันนู้นไฟมันแรงที่เราทอดทีแรก
เอายกแล้วยกแล้ว
กินกรอบหรือกินไหม
ไม่
อืม
เนี่ย
อ่า
เลยวะ
มาครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองหั่นกัน
มันต้องหั่นตรงหนังนี่
ลองหั่นนั่งดิ มันก็ต้องกรอบตรงนั่งนั่นแหละ ถ้าเนื้อกรอบก็ไม่ใช่นะ
ไม่ได้ใส่
หั่นเป็นลูกเต้าแล้วก็หมัก
เสร็จแล้วครับหมูกรอบเรา
มา
ครับผม
วันนี้
หมูกรอบ เดี๋ยวนี้ก็ต้องชิมให้ดูนะครับทำเสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับแจ่วข้าวคั่ว
อันไหนแจ่วชี้
อันนี้
ให้ชัด
อันนี้
อันนู้นมั่งอันนี้
ครับผม
ไหน
กรอบกรอบ
อ๋อแจ่ว
กรอบ อร่อย
ไม่ได้แล้ว
เหนียว
เสียงโคตรเหนียวแล้ว
ขอชิ้นหนึ่ง เฮ้ยมันก็ทำตามพื้นบ้านแล้วอ่ะ ไม่ผิดไม่ถูกก็พอกินได้
เสียงแอ๊ดเลยล่ะ
กรอบฟันแตก
เสียงโคตรเหนียวอ่ะ
ขอชิ้นหนึ่ง นี่
เฮ้ยนี่กรอบจริง
พอได้พอได้พอได้ ตอบ ทำครั้งแรกครับ
ครับทีนี้ก็ ลาไปเท่านี้ครับ
พอที่เขาทำ
ชอบกดไลค์ให้กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วย
ช่องไหนครับช่องไหนครับ
ช่องอร่อยอันตรายนะจ๊ะ